เออ
ฝนตกปะ
ไม่ไม่
ไม่ตก
ไม่ตก
ไม่อยาก
ฟ้าก็ร้องกบก็เลยโอ้กบ
กั้นกบมันนะ
เออทุกคนก่อนกลับบ้านฉันมีอะไรจะบอกด้วยนะ
อะไรอ่ะ
คือฉันได้ยินมาว่าพรุ่งนี้ครูจะสอบเก็บคะแนนนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
มั่วล่ะอาทิตย์ที่แล้วก็สอบอาทิตย์นี้ก็มาสอบอีกบ้าล่ะ
เอาก็ได้ยินมาแบบนั้นจริงๆนะ เฮ้ยแต่ว่าพวกแกไม่ต้องวิตกกังฟูไปเลยนะ
เฮ้ยวิตกกังนำ
เฮ้ยวิตกกันแท้
เฮ้ยพวกสูงพูดอะไรกันวะ
วิตกกังวล
เออนั่นแหละกังวลเฮ้ยพวกแก ฉันมีแผนนะ
แผนอะไรวะ
แผนคือในเมื่อครูจะมาสอบเก็บคะแนนแบบไม่บอกเรา
อืม
เราก็ต้องไม่มาสอบเก็บคะแนนโดยไม่บอกครู
ไม่มาสักคนเลยงี้หรอ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโดดยกห้องไปเลย
โดดยกห้องไปเลย เออเออกูเอาด้วย
เออเออเออกูเห็นด้วยเออเอาเอาไปละ
เออเออกูคือกัน
เออเห็นด้วย
ใช่ ในเมื่อทุกคนเห็นพร้อมต้องกันแล้วพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องมา
ก็คือพรุ่งนี้ไม่มีใครมานะ
โอเค
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องมาเราจะได้มีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มไง โดดยกห้องจ้า ปาปาปากลับบ้านพรุ่งนี้ฉันไม่มานะจ้ากลับบ้านแล้ว อุ้ย อุ้ย ทำไม กิ่งของชัยชนะที่เราจะสอบได้และเป็นตัวท็อปของห้องมันช่างหอมหวานแบบนี้
สร้างสร้างสร้าง
ไผ่มา
เคยเห็นสร้าง
ไผ่มา
เปล่า อ่า ถ้าฉันสอบได้ที่หนึ่งแม่ต้องซื้อโทรศัพท์ให้ฉันใหม่แน่ๆเลย อ้าว ไหนมึงบอกไม่มาไง
หืม เห็นหรอ
มึงจะไม่ให้กูเห็นได้ไงตัวสักฝาบ้านดิ โหเซ็งเลยอ่ะก็มึงเป็นคนคิดแผนแล้วมึงมาทำไมอ่ะ
กาบกาบกาบ ไปอาบน้ำในคลอง ตามเจาะแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาแกบกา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 บ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มันจะมีได้ไงวะ เรามาคนเดียว ในที่สุดวันนี้เลยเว้ย วันที่เราจะได้เป็นอันดับหนึ่งของห้อง ว้าย นี่บอกไม่มาเหรอเพื่อน
มึงอะไหนบอกไม่มา
ก็กูอยากเป็นที่หนึ่งของห้องอ่ะ
กูก็อยากเป็นเหมือนกัน
ในที่สุด ในที่สุด ไว้ ไว้ ไว้ทำอะไรตรงนี้
เอา เห็นด้วยเหรอ
เออ กูเห็น เฮ้ย ใครมา
ในที่สุดวันนี้ก็เป็นของฉันวันนี้ฉันไปสอบได้ที่หนึ่ง
สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีเพื่อน love
Morning
เอามาด้วยเหรอ
โอ้โห ครบชุด
ตื่นเบิด
ตกใจหมดเลย
อ่ะ กูขอเปิดใจหน่อยละกัน พวกเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
เออ
เราไม่เคยโกหกปิดบังอะไรกันเลยใช่ไหม
เออ
อืม
แล้วต่อไปเราจะยังไว้ใจกันได้ใช่ไหม
โห มึงเป็นคนออกความคิดเห็นไม่ใช่เหรอ
มันก็ไว้ใจใครไม่ได้สักคนนั่นแหละ
เออ งั้นก็ต้องได้สอบแล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ยบัวเข้าแล้ว
เอ้า สรุปไม่ได้สอบเหรอ
นี่มึงให้ข่าวมั่วปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เราจะเซอร์ไพรส์ครูด้วยการไม่มาสอบ แต่ครูกลับมาเซอร์ไพรส์เรา ด้วยการไม่มาคุมสอบนี่เหรอ
เออ ไหนๆก็พักเที่ยงแล้ว เราไปกินข้าวกันดีกว่า
อืมอืมหิวเหมือนกันปะ
แล้วพอเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา